เหนือก็เลยจะชื่อแก้วเยอะ แล้วผู้ชายก็จะชื่อคำ ผู้หญิงก็ชื่อคำเนาะ คำก็คือทองภาษาเหนือเนี่ย ทองคำอ่ะ เขาเรียกคำ ก็คือทองคำนั่นเอง คือเป็นชื่อที่ดีไง น้องแก้วไอ้คำเนี่ย ภาษาเหนือนะ ผู้ชายก็จะชื่อแก้วมาลูน มาลูนคือมาทีหลังเขานะคะ ความหมายของคำว่ามาลูน มาหมาลูนเนาะยายเนาะ
อืมลูกละมาลุ้น
ลูกล่ามาลูน หมายถึงลูกคนสุดท้องอ่ะ มาทีหลังเขาคือชื่อแก้วมาลูน มาเดือดเยอะมากเลย แม่กับเบาๆไฟน้อยมันจะได้แบบกระเด็นดู แล้วกับมันจะไม่ได้ไหม้ต้นก้นหม้อ อืม พอมันเริ่มเล่นเราก็เบาไฟลงเคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้น้ำมันงวดนะคะ ไม่ให้ไม่ให้น้ำเยอะอย่างนี้นะ ให้น้ำค่อยๆแห้งไปเนาะ แต่ที่จริงอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ต้องให้ข้นๆ ภาษาเหนือเขาเรียกแกงขี้ควาย มันจะเละๆคล้ายคล้ายขี้ควาย คนเป็นตอนเป็นเด็กก็จะบอกว่าว้ายแกงขี้ควายไม่กินหรอก ตอนเด็กๆพี่แก้วไม่กินนะคะ แกงพวกเนี้ยไม่ชอบกินเลย แกงใบเผือก แกงขนุน แกงหน่อไม้เนี่ย แต่พออายุเยอะขึ้นแล้วมาอยู่กรุงเทพนี่มักขนาดเนอะ ชอบอาหารเหนือมากตำมะนุนนี่ แทบจะร้องไห้สมัยก่อนไม่อยากกิน <laughs> ตอนเป็นเด็กเนาะ แต่พอโตมาโอ้ยมันหากินยากของโบราณโบราณ
เนี่ยอยากว่าหันงา
แล้ววัตถุดิบมันก็หายากไงคะ
ม
หน่วยใหญ่กว่าบ้านหยางามก็หน่วยงามก็
อืมอย่างนี้
มะนุน อืม
ที่เขาผ่านขายตลาดเนี่ยของชาวบ้านงามก็ยังจะเอามาค่ะ
อืม บ่จานมันบ่ล้ำมันข้างคืนยาย
อ๋อ อืม
อันนี้ที่ต้นบ้านย่ามันก็นี่แหละ แต่มันออกปีแรกย่าเขายังไม่ให้แกงจ้ะ
กำลังมีซีลูก
มันมันมีตั้งเยอะแล้วมันเน่าใบหลี่มันเนาะ
อันนั้นมันหนุนน้ำเหล้ามันเรียกว่าหนุนน้ำเหล้า
อืม แม่น เอามาต้มกับน้ำพริกคน
อืม
โบราณเปิ่นหน่วยน้อยมันน่ะเนาะ ดึงออก เพราะว่ามันมันทวงอันอื่น มันบ่โตเนาะแม่เนาะ
อืมไม่หันมันจะรุดคนเดียวมั้ย
อืม มันเน่าออกไปเนาะ
อืม มันไปดึงไปดึง
มันเป็นธรรมชาติของต้นไม้
ในเท้า
แต่ถ้าเปิ่นปลูกขายเปิ่นจะตัดขว้างอะยาย
อืม
นี่เริ่มข้นแล้วอ่ะเห็นไหม คล้ายๆแกงขี้เหล็กเลยนะ เสือเย็น น่ะ เดือด ผู้ตะลานตะลานภาษาไหนอ้าวใส่น้ำมะกรูดลงไป ว้าว อุ้ยหอมมากๆอ่ะ ใส่น้ำมะกรูดลงไปแล้ว ที่จริงเขาไม่ให้พูดเยอะนะ เขาโบราณเขาว่ามันจะคันแต่มันไม่คันหรอก
มันคัน
มันเป็น มันเป็นความเชื่อ
โบราณเขาไม่ให้ใครมากวนหรอกแกงบอล
ไม่มากวนแต่พี่แก้วมาไลไง แม่บอกไม่ให้พูด มันก็ต้องพูดอธิบาย
อืมเหลืออย่างเดียวข้าวมันข้นมากแล้วก็ใส่
ขวด เมื่อวานนี่ มาถึงสุพรรณก็เก็บมะม่วงมานี่แจกเพื่อนไปหลายถุงแล้วนะพร้อมแคบหมู เก็บมะม่วงมาเต็มเลยยังกองอยู่ตรงนี้เลย หมดแรงที่จะเก็บตู้เย็นเต็ม มีกล้วยด้วย
ทิ้งมันนะ บอกเป็นแล้วยังไง
โอ้ยวันนี้อากาศดี ข้างนอก อืมเปิดแล้วหอมกลิ่น นี่ดีออกไปเลย นี่ค่ะบรรยากาศนอกดีลมเย็นมากเปิดประตูไว้ให้นี่ออกก่อน กล้วยก็ยกมาทั้งเครืออย่างนี้แหละได้ตัดครึ่งนะเอาไว้ให้ย่าครึ่งนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปที่ทำงาน เอาไปแจกเพื่อนๆพร้อมแคบหมู
กูมีจะอีเลยทำแค่เนี้ย
มะม่วงแบ่งกันกิน เออ พอละ
ไข่เจียว
เดี๋ยวมันเปรี้ยวเองเวลามันนี่เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวล่ำ แม่บอกว่ายังไม่ค่อยเปรี้ยวมะกรูดสองลูกเดี๋ยวชิมสิ ได้แล้วแม่ เดี๋ยวมัน มันข้นไปเปรี้ยวแล้วนะย้ายปากจางนี่
อืม เนาะ ปากยายจริง
เดี๋ยวก็เปรี้ยวเกินไปตัวเองก็กินไม่ได้แต่แก้วชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้ว
ยาย ที่ไม่รู้เรื่อง
อืมเบาไฟแล้วมันเดือดมันกระเด็นออกมาเต็มเลย นี่ เช็ดลำบาก ทำกับข้าวอย่างเงี้ยเบื่อมันกระเด็น เดี๋ยวใส่ใบอีตูกับผักชีใบยาวลงไปนะยิ่งหอม